สัญญาณโทรศัพท์ไม่ขึ้น แก้ได้ ไปดูกันเลยครับขั้นตอนแรกให้เราทำการปิดมือถือให้สนิทก่อน เมื่อปิดแล้วให้ถอดซิมการ์ดออกมา แล้วเอายางลบดินสอ ลบตรงตำแหน่งที่เป็นทองเหลือง ลบเบาๆนะครับ อย่าลบแรงนะ และลบไปทางเดียว พอลบเสร็จแล้วให้เราเอาผ้าแห้ง ปัดทำความสะอาดออก แล้วเอาซิมการ์ดนั้นใส่เข้าไป เพียงแค่นี้สัญญาณเราก็กลับคืนมาปกติแล้ว แต่ถ้าใครทำตามที่แนะนำแล้วสัญญาณยังไม่มา ให้ทำดังต่อไปนี้ ให้เราไปที่การตั้งค่าของมือถือแล้วเลื่อนหาคำว่า Reset ในนี้เครื่องของคุณหนึ่งจะอยู่ที่การจัดการทั่วไป กดเข้าไปที่ Reset ครับแล้วเลือก Reset การตั้งค่าเครือข่าย กดตั้งค่าใหม่ ใส่รหัสล็อกหน้าจอมือถือเครื่องนี้ของเราลงไป เมื่อใส่รหัสเสร็จ กดถัดไป กดยืนยัน Reset เขาจะบอกว่า Reset เครือข่ายแล้ว ให้เราทำการกดปัดทั้งหมดออกไปเลย แล้วกดปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ขึ้นมา เคล็ดลับดีๆแบบนี้ฝากแชร์ไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วก็ถึงทราบด้วยนะครับ